สวดวันครั้งที่88วันที่31เดือน3ปี68วันนี้วันที่31เดือน3ปี68เป็นวันที่88ที่ข้าพเจ้านางสาวสลัดพรยาสวรร <c oughs> <c oughs> ขอถวายเส,สียงสดสาธยายพระสูตรพระประดิ์ และมนต JB ์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธทมบูชาสังฆบูชาและอาเซียบูชาและครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าตนว่ามันมีสติอย่าหลุได้มีสมาธิจะจ่อเลยค่ะถระพระจันทร์ชนะในบุตรอย่างตอนนี้เด้อเถิดบทที่หนึ่งบุตรศชุนลุมเทวดาสมันตาจักรเลสุอัตตาจักรันตุเทวดาสัทธรรมมุงเนินลจันสัตสุนัง สังฆมุะทางสักเคกามีจารุเปสินและเคเตตันตะลิเควิมานีที่เปและเทจะคามีกรุว่าขานีเคหะอมุดกิเคเตผูมาจยันตุเทวชละวิราสมีนละขันว่าบนรณาคติทันตาสันติเกยังมุนีวจนะสาธโวเมสุนันตุธรรมนาสนักโลกเอยมทันตาธรรมนาสนักโลกเอียมทันตาธรรมนาสนักโลกเอียะทันตา บทที่สองบทบูชาพระรัตตัไตอิมินาสการเลนาพุ้ทังอภิภูษมะอิมินาสกาเลนาธรรมังอภิูษมะอิมินาสกาเลนาสังฆงอภูษามะบทที่สาบทกาพระัตตัไตอรหังสมมาสมุทโธพระกวาพุททังพระวันตังอภิวาเทมิสวัสดิปโนพระวตโตสาวกสังโฆสังฆนัมมิ บทธิสีดดบสดนมัสการถานมุตสสะภะตโตระหะโตสมาสมุตสสะนโมตตสสะภะะโตระหะโตสมาสมุตสสะบททีห้าบสดแต่สารนุนปาู้ทังสารนังขามิธรรมสารนังขามิสังฆังสารนังขชามิทุเตียมปิพุ้ทางสารนังขามิทุเตียมปิธัธรสารนังขามิทุเตียมปิสังฆังสารนังขามิ ตัดเตียมปีพุทธังสลาณังขะฉามิตัดเตียมปีธรรมังสลาณังขะฉามิตัดเตียมปีสังฆังสลาณังขะฉามิบทที่หกบทสวดสัจจริยาฐานะทิเมสระยังอัญญังพุทโธเมสานังวลังเอเตนะสจตุเชนะสติเมหตุสัพพธานาทิเมสระยังอัญชังธรรมโมเมสานังวลังเอเตนะสตุเชนะสติมิหตุสัพพธานาทิเมสระยังอัญญังสังโฆเมสานังวลังเอเตนะสตุเชนะสติเมหตุสัพพธา บทที่เจ็ดบทสวดมหาสมัยสุดเอวเมสุตังเอกังสมัยอย่งพระกวสเกสุวิหารติกะปิอวทุสมีกะปิอวทุสมิงมหาวเนีมหาตาภิคุสังขัยนาสติงมจเเตหิภิกุสติหิสภพเหวารหันเตหิสหิหิตตาโลทัตุหิเทวตาเยปุยนาสันนิปฏิตาโหติพระกนตังสัสนิภิคุสังกัจจะตะโขจะตุนางสุทาธิกานางเทวานางเสดต้าโสโหสิเองตะโขพระกวสเกสุ หััติกับผุ้สมงมหาวเนมหาตาพิสังเนักระเมัจจเติเตหิพิสตเหิสพเหิวะลหันเตหิสหหิตรธาตุหิเทวตาเยปุยนาสมิงติตาโหตีภควตังสัสสนียพิุสังกัจจะยานุนับไมยัมปีนะภควาอุนแตนุภสษคเขยามอุปมิสังกตวัุทโตสันติเกปัญจกษาภาษายามันอตอโคเทอตโคตาเทวตาสาาเัปิมลระราวปุณโสมนตตังวะภาษาภาษาเลยะภาษาตังวะภาษาสมิชยาเอวามะเะเทวเทเสุ สุดท้าอาทิตย์เตสุ เทวสุปัลหันลักิตาภควันโตปุลละโตปะละหังสุอัตขบปะอาเทวตาภควันตังอภิวาเตเทวะเอกมันตังอัตขสุเอกมันตังเจตะโคเอกาะตะเทวตาภควันโตสันติเกอิมัองขลังอาภัสสิมหาสมัยุยโพสมิงเทวกายาสมานะขตาคำธรรมะอิมังสมัสสันเมียงขักิตายวะปะริยังสังคติอัตขโคปัลลาเทวตาภควันโตสันติเกอิมัองขลังอาภัสสิตันลภิโคสมานะหังสุอิสิตังอัตโตอุชุมะกังสุรานิ่ยสารานไมคิวะเนตานิคะเขตวะยอิสิยานิละคันติปะทิจตติ อัตโขอัปปะลาภเทวตาภควันโตสันติเกออิมังคตังอภัสสิเชตวชิลังเชตโตปานิขังอินทคีลังอวจะตำมะหะเมชาเตจะหันปิตุสุอิมาราสุขคุณตาสุทันตาสุสุนะคติอัตโขอัปปะลาภเทวตาภควันโตสันติเกออิมังคตังอภัสสิเยเกติพุทธังนันตาเสนัเตคฆมิสติอปายาภูมิปายาหามนุสสังเทหังเทวกายังพุลสันติติอัตโขภะคะวาภิกขุอัมเตสิเยภูเนนะภิกขเวทะสุโลกาตุสุเทวตาสุนิเวตาโหติอัตคตังสัตตายะ ยาปิเติพิคเอหิสุงสติมตานังอรหันโตุสมะสังพุทธาเตสัมปติขดานังอิตาปะลวะยวะเทวตาสนิปติตาเอหฮสุงสยทัพิไมหังอรหันเตหิเอปิเติพิคเวภวิสันติอรด harma ตานังอรหันโตุสมะสังพุทธาเตสัมปติขดานังอิตาปะลวะยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยทัพิไมหังอรหันเตหิอจิกิปิสมิพิคเวเทวะกายานังนามามิกิตายสิมิพิคเวเทวะกายานังนามามิเทสิสมิพิคเวเทวะกายานังนามามิ ສັງສຸນາທະສາທຸກັາພກຫຈະສຈສລຄທາມາສາລສມທ กุทูสีหาวัสรีนาโรมหังกัมสพุโนโอตระมาสาสุธาพินาประสานนามิราพิณโยปัญญาติเตนะตวพระนกรปิรวัตรเวตาตโตอมตยิทธาสวสักสัสเนลเตเทวะกิยาอภิกันตาเตวิชานภิภิโกติอาจปะมะลงสุชาพุทธศาสนาเตสัมปะโรหุญานังอมุสสะสสนังอภิเกสตะมตะคุงสหัสังสหตสตังสตังเอกสสะสหัสสสนังอมุสสะสหสทะคุงอภิเกสตะมตะคุงทิ่พาท้าอคุงตัณจะสพังอภิญญาวะวะกิเตนะจักขุมมาตโตอิตถาสาสักสักเนลเตเทวะกิ ya apikan tate wishan na hak ko lewo hang kita isu ni kirahian mo pasu po sa ta sa sa wa ya kha apuma ka bitawa iti man to jutti man to na to ya sasino mo thamana apikan mong ku kuna samiti mo nang sa sahe mawatay ya kha to ni iti man to jutti man to na to ya sasino mo thamana apikan mong ku kuna samiti mo nang สตาทลาติฮิสะนนนัตินอิทิมตุิทิมตนาโยัสสิโนมธามนาอภิกรมุขกนสมิทังวนาอิเตเตลสหสาวะค่ะนั่นนัติโนอิทิมตุหิทมตุนาโยัสสิโนมุธมนาอภิกรมุขกนสมิตังวะนาเวสามมตาปัจสตานะขนนัตวินอิทิมตุหิทมตุวนาตโยัสสิโนมธามนาอภิกรมุพิกสัมิทังวะนั่งภูติพิโรชาคะิโกวเวลา

มุทามกมุง่กำลังสมตินัุหถที่สังราชากุเรประสาสตินะคะนางิตปฏิมหาตาเชสุตตรสศพพระโวอินทามนามหาสภราอิทมันโตทมันโตนะโตยัสสินมุทามพี่กมุงพกำลังสมบิตินังปุรมาที่สังว่ตะถกกินเลนะวมรุ้นโกูชิเมนะ เมนะมิรุนบะโขคุยโลตรังที่สังตันตโลเตมหานาชาสมตาตุตูโลทิสาสละนำหนังทักษุวณีกะปิลาวัตวเดี่สังมังวิโรทาสาอาคูท่าธานิการธาตุไมยากูเวนตุเวนเวินตูวิภูเจวินตูสหจันทโมกสุตจะกินุนุนุพุจะปนาโทอมายโยจะเทวสุตโตจมััตติยิเตโนนะคันธโพนโรชาตันโรสโพ อาคูปัญจสิโคเจวะจิมพะรูสุริยวัจจะสายเอเตจเนจัลาชนนคณาภาลาลาบุปิวันธรรมนาอภิกรรมูพิกุณังสัมติงมัง นาถาพูนาคานะเวทศธาตุจังกัมกำพละตะละอคูปยาคาสหิอะปิติยามุนารัตถาจะอคูนะคาเยสสิโนอิระวันโนมหาตโคสุปัสสุปินติกุณะเยนะคะละเชิญสหธาลาติงทิพาธิชาปิกิวิชุจักุเวทศาเลวะปะชาสิตาตุปนาสิตามังยยันตธาลาคาอมัสสิสุปนาโตเกปดปัสสุโธสนาหิวัจหิวายันตานคาสุปนาสมัเกิดสุขังชิตาจารสังหิเทนะสมุทังอสุลาสิตาปตะโลตานตเสเตอิทิมันโตเยสสิโนกาละกัญชามหาภิสมาอสุ ลาธานาวิกษาเวปติติสุติติลามหาลาโซปุรุพีสหะราตันจับปุรุปตานังราเพเทโรจาราอวการสนนิฮิตโังพิริณเสนาลาหุพันธะปะขมงสมัยยานตานีิพันตติพิกุณาสมิติมณัง อาโปจะเทวีปเทวีจะเตโชวายโยตระทั้งุมวัลุณารุณาเทวาสมุตยัสสะเมตตากรุณากายกาอากูเทวายาสสินโนทัสเตหัสทากายาสพินานตริโนอิทิมัตุติมโตนําตัสสินโนมุทมนาเพก่อกมุเพืนัสมินตุกนังเวณทูจะเทวีเทวาจะใหอิจจะอสมาจะเวนยามาจะสุวรรณิสาเทวาจะท่ามุกุลักิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมะคูปุลักิตาณขันติตอนนี้ปุรักขิตวะอาคูมัทวาหกาวะสุนังวัสนนสเดโทสภะคะปุณิทโททัเสเด สาษาากะเพรานะตัวนิโนอทีิมันตัชุดติมันโตนะนะตัวยาสเซนโมธรรมนอพิการมุกนักเสพติดเงาภาหาผู้สาวภูเทวชาละมาสิกาลีว่าอัลริกาจโรชาจะอุบานุวันสีโนวารุณาสหธรรมจะอาตุนาอัตเนชิกามเลนลุจิลาอากูอากูสเนติโนทศเสตยศาสถากายาสเพนันัทนโนอทีิมันตตชุดติมันโตนะนตัวยาสเนโมธมนอพิการมุ์นักเสพติดเน สมณะมหาสมณะมนุสสามนุสุตมากิธาปสุกิอาคูอาคุมุลุปสิกะอาหาคูระโยเทวายเยจารุเทวะสินโนปาลขคามหาปาลขคาอาคูเทวายเยสัินโนทศเสตเดหัสัทธากิยาสเพนานันตินโนอิทิมโตชิติมุตโตนะตัวสัศินโนมุธมนาอภิกรรมุขุกนักเมติกุกนะสุขะกันรุ่มหาอนุนาอาคูเวหะสะสหะอุทาคยาหะปโมขะอาคูเทวาวิจักขณะสถามาตาลหะชาพิสกาเจยสัศินโนอัธเนยังอาคาปชุโนยุทิสาพิวสติทศเสตเดหัสัทธากิยาสเพนานันตินโนอิทิมโตชิติ ya sis nomor sama nak api kamu pun kemin si tadu si taya ma arah kaca ya sis no ambita kalau masih hasut ini ni malah tino aku arah aku pula ni minta kasih teh hasat hak ya sepana nanti no itu mento itu mento nanti ya sis nomor sama สัตสเตเทวานิกายสเพนนาตวิโนนามยะอคัญชุงเยจันเดสเฮหะสหารัพุชามกิลังโอคตินนามะสวะท่าเขมูตะลังนาคังอาจารังวะสิตัสตังสุพมาลาปโตจัปปิตาอิติมุนทุสหะาจันังกุมลเตโสจัสุปการสมิติมุนังสหะพมลูกานังมหาสุวิสาติอุปปะปโนชิติมุโตภิสมะกโยยะสสิโสสัสัยทัยสระอากูปัจเจกวาสนิทโนเพสัญจามาชสโตอาคาฮาลิตโตปวาริโตเตสเพวินเตเทเทเวสภมกิมานเสนนาอภิกาสมิปัญจการสหมัธยัเอถะพันธา รัพยนาภัธฑมทุโวสมรตาปริวัลริธะมวูุจิธาคจินาอิติตธรมหาเสนกัสหาเสนาอปัสศีปานินาตละมหัจจะสลังกัตวันเพลระวังเยถาปวุสโกเมโกทนายโตสวิชุโกตัฐโสปวุธติตังกุโทอสันิยมเสตัจาสพังอภิญญาว่าะกิตนาจักุมาตะโตอันติเยสถาสวเกสานเนเตมันเสนาอภิกัตตาเตวิชาตถาภิกขวูเตจัปปะมาก็ลงสุดท้าพุทธศาสนาวิหตีปะกมุงในสานันวิอินชยุง สภเพวิชสังสังฆ์ข้าวมาเพติตาเยสสิโนบนทันติสหพุตธิหิสาวกานิสุตตติบทที่แปดบทสวดธรรมจักกบุญนาตรเอวาเมสุตังเอกังสมัยยังพระควาพนาสียังวิหารติอิสิปันนเนงมิคตเยตระละโขพระควาปัญจวิเครียพิกลอมันเตสิเทวามเเมสุกัเวอาปาอาตาปปัชชะนาเตวิตฐพายโยจะยังกเมสุกัลลังสันนุโยโขหิโนคโมปุชานิโกอนันโยอนังแทสันิโตโยจะยังอาทะนิมการนุโยโขทุโขอริยเโยอนันแทสหิโตเอเตเตภิกเวอุโภอันเตอโนปะ อภิสัมบุทธาจักสุกรณียนัการณิอุปสมัยญาภิยยาสัมปทาญานิพานิยสังวัตติก็ตะมาจะสาภิเกเวมาชิมาเป็นติปทาตถาคเนนะอภิสัมบุทธาจักสุกรณียนัการณิอุปสมัยญาภิยยาสัมปทาญานิพานิยสังวัตติอเยเมวะริโยังคะหิโกมะโคสยะทิ่ทางสมาธิติสมากัมโตสมาสปจาสมากัมโตสมาชโยสมายโมสมาสติสมาสสมาธิแต่ยังทโคสาภิเกเวมาชิมาเิ็นติปทักถาคเนนะอภิสัมบุทธาจักสุกรณียนัการณิอุปสมัยญาภิยยาสัมปทาญานิพานิยสัวตติ มีทั้งโคปนาภิเวทุกขังเรียรสัจจังชาติปิทุขาชาลาปิทุขาวันละนำปิปทุขังโสปธีเทอเอวะทุกขะโสมนัสสาสุปยาสาปิทุขา ปิเยหิสัมโยโขทุโขปิเยหิวิปโยโขทุโขย่มปิชังนราตามปิทุกขังสังกิตเณรปัญจุปทานะขันธทุขาอีทางโขปนะพิเกวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาปนุพิพันธินทานะทัตตาตระตละพินันทินิสยะทิทางกรรมตัณหาเพราะว่าตัณหาวิพาละตัณหาสังโขปนะพิเกวทุกขะสันิโรโทอริยสัจจังโยตัสายะวะตัณหายะอาศัสาวินโรโคจะโคปัสติโคอมุติอนานโยอีทางโขปนะพิเกวทุกขัสัณะปัญญัมีปฏิปทาอริยสัจจังอเยะวิอายะทิ สมมตว่าจะสมากัมมโตสมาอาชีวะสมะเวโมสมาสติสมาสมาธิอีทางทุกข,องอกกขาาังอ่รียสัจติเมพิคุอบุเพอนุสตสุทธามสุจักขุขุทาพธิยานางุทัพปิญญาอุทัาพาทิยุชาอุทาพาทิโลกโอ,อุทัพปิตังโขปใทางทุกขะเริยสัจจปริญเยตันติเมพิคุอบุเพอนุสตสุสสทธาม จกุงอุทัพติยานังอุทัพติปัญญาอุทัพติวิชาอุทัพติอโลกุอุทัพติตังโขปัญิชังทุกขังอริยส <c oughs> ัจตังปัญญาตันติเมพิโกเวบุเพอนุสตสุทธเมสุจากุงอุทัพติยานังอุทัพติปัญญาอุทัพติวิชาอุทัพติอโลกุอุทัพติอีทางทุกขสมุทโยอริยสัจติเมพิกเวบุเพอนุสุตสุทธเมสุจากุงอุทัพติยานังอุทัพติปัญญาอุทัพติวิชาอุทัพติอโลกอุทัพติตั้งโขปัญิชังทุกขะ โรลปในทางกวดสมุทโย อริยสัตตังปณินันติเมพิคุเอบุเพออนุสุตสุทธามสุทตะัุงอุทาปิเยานังอุทาปิเษปัญญาอุทาปิเิยวิชาอุทาปิเโลโกอุทาปิเษอีทางทุกขันิโรธวริยสัจตังปัจิกตันติเมพิคุวอบุเพออนุสุตสุทธามสุตตะุงอทาปิยานังอุทาปิปัญญาอุทาปิวิชาอุทาปิโลโกอุทาปิเษตังโขปิทางทุกขันิโรธวริยสัตตังปัญจิก ตัณติเมพิกเวบูเพอันสุดแต่สุดทำเมสุดจกขุมอุทัปพิยานังอุทัปพิปัญญาอุทัปพิวิชาอุทัปพิอโลโกอุทัปพิธิอีทางทุกข์นิโรธาขามีปฏิฆาอริยสัจจติเมพิกเวบูเพอันสุดแต่สุดทำเมสุดจกขุมอุทัปพิยานังอุทัปพิปัญญาอุทัปพิวิชาอุทัปพิอโลโกอุทัปพิ นังโขโพนิธังทุกขันโลธาขัาพิพพ์เปเทาอริยสัจจังสพเวตันติเมพิกุเวภูเพอันสุดแต่สุดธรรมเมสุตจากุงอุทัพพิธีนังอุทัพพิปัญญาอุทัพพิวิชาอุทัพพิโลกุอุทัพพิธังโขโพนิธังทุกขันโลธาขัาพิพพ์เปเทาอริยสัจจังภเวตันติเมพิกุเวภูเพอันสุดแต่สุดเอสุด จักขุงอุทัพติยานังอุทัพติปัญญาอุทัพติวิชาอุทัพติโลกุอุทัพติแยกกีว่จะมีอิเมสุจตุสุเรียสเจสุเอติวัตกังวศักกัลังยะถาภูตังยะนะถ้นังนุวิสุทังอโฮเสียทวะตวะหังพิเกเวสถะเวเกโลเกสัมมาเลเกสัพมาเกสสัสนาพัมมณียะประชายะเทวุสัยยะอนุตลังสัมมาโพธิังอภิสัมพุทโธบัญจัสิงยะโตจะโขมีพิเกเวอิเมสุจตุสุเรียสเจสุเอติวัตการวศักข์กัลลังยะถาภู อเทวะเกโลเกสมาลาเกสภมาเกสสะนะภาวนิยาปชยยะเทวมัศยะอนตรังสมัสปุถิงอริพิสัมพุทโธปจัสิงยานันจับมณะเมทัสนังอาเทวปฏิอกุปาวิมุติญาติมาชาตินาธานีอุณภพอติอิติมโวจะภควาตมนาปัจับิควา ภิกขุอภัณโตภาลิสตังอภินันทุอิสมิจับมนะเวสากนัสมิภัญญาเมเนายาสมโตกุธเนศวิราชังวิรัมตังธรรมจักขุอุทาปฏิยังกิจิสุมาทะยังธรรมังสัพพันตังนิโรธมันติปวัตติเตจะภควาธรรมจักเกภูมาเทวาสะทามสาวิสงเอตัมภควันตาภาณสียังอิสิปนันเนมีคัทเทยันตลังธรรมจักกังปวัตติยังอปวติยังสมานิวะสภามัเนนะวะเทวินะวะมเลนะวะพมนะวะกิจินะวะกิสมิติภูมิพนังเทวานังสะทังสตัว จตุมหาลชกาเทวสัทธมสาวสงจตุมหาลชิการเทวนางสัทธสุตวะตวติงสาเทวสัทธมสาสงวตงสานางเทวนางสัทธังสุดวะญาเทวสัทธมสาสงยานางเทวนางสัทธังสุตวะสุสิตาเทวสัทธมสสงสุิตานางเทวนางสัทธังสุตวะนิมลติเทวสัทธมสาวสงนิมลตินางเทวานังสัทธังสุตวะบ่อนริมิสวซตีเทวะสัทธมสวสงบ่อนริมมิโตีนางเทวะสัทธังสุตวะพมิกาเทวะสัทธาม กบวติยังวะมนเนนะวะพมเนนะวเทวเนนะวะมะเลนะวะพมุนาวะกิจินนะวะกิสมิติอิติหะเตนะคาเชนะโมหุเตนะยะวะพมโลกาสัตว์อภูคันจิไอยันทจัศคัสีโลกธาสังกปิสังกบเวทิอัปปามโนจโลอโลโอภสุโรเกปหุโลโหสีอติกกมเมวะเทวนังเทวนุภาวังอัตโคภควะอุทานังอุทานิสียอนญาวติโพโกทันโยอนญาวสิตจพโกทันโยติอิติหังออยะสมุทโกรนยัสะอนยาตุเทวตุมะมังสะหัอุสติ บทที่เก้าบทพุทธันสติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโววิชชาจรนโนสัมปโนสุขโตโลกาวิทุนอันตโลสุปุระสัทธามัสสะทิสัฏฐาเทวสันังพุทโตภวติบทที่สิบธัมมันุสติสวขคโตภควตาธัมโมสันติโกอากาลิโกเฮิปัสสิโกเปมันนิโกปจตังวิธิโกวิญูหิติ วันที11สังฆานสติสุปฏิปนโนพกวสาวสังโอุชุปฏิปันโนพกโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนพกโตสาวกสังโฆสามีจิปันโนพกตโตสาวกสังโฆแลที่างจะตัริบุส่ันสสัุคลาอสาพรักวโตสาวกสังโฆอะหุเนโยปะหุเนโยทักิเนโยอัญชลีกะไดโยอนตังปุญญาเขตังวะกสติ บทที่สิบสองสกตวะสกตวะพุทธรัตนังอุสัตหังอุตมังลังทีตังเทวมุสาวังพุทธเตชะนัสถินานัสันตุปทวะสเพทุขาวุปตะเมตุเตสกตวะสมารัตนังอุสัตหังอุตมังวลังเปรีลาหุสัมมนังสมารเตชะนัสถินานัสันตุปทวะสเพเวกวุสะเมตุเตสกตวะสังฆารัตนังอุสัตหังอุตมังวลังอาหุเนียงปะหุเนียงสังฆเตชะนัสถินานัสันตุปทวะสเพโลกขปวะสมิตุเต บทที่13คาราชินาเป็นชนทัตนาสทากตาพุทธาเชตวามาลังสาห h a n สตุสัจจาพระสังมีปิวิลุงนาสภาทั่นฐานกระยาโยพุทธาอัศวินาสติยากาสะเพปทิตาไมหังมัทธเกติมือสลาสิเสปทิโตไมหังพุทโธธรมโญวุโรจเนสังโฆปทิโตไมหังอุเลสาภะคุณากโลทัชเยอนุรุโธสัตติปุตโตทกินีกวณทันโยปิตาคัสมิงมุขลโนจวามเกทักินีสะเวเนไมหังอาสุงอนันทะลาหุลา กสโปจะนำมหานโมพระสงสมตะเกสเกโตปทักเสมาสุริโยพระพารังกะโรนิสินโนสิริสัมโนโสพิโตผู้นิวงศ์โควุลมาลาสกัปโถเถวเมหิสิติจิทะอัตโกโสมัยหังวะทะเนนิจังปฏิจาสิกุลกะโลกุลโนอังคุลมาจะอุปปรีนะทัสิวีเทลาปัญจะอิเมชาตานาลาติติกะมมะเสสาติ สิติมหาเทลาชิตาณาชิรสกาเสสสิติมหาเทลาชิตาวันโตชินุลัสาสารันตาสซลัเตเชนะอังคามเกศสุนิตาธาตนังปุระโตอาศิทักินีเมตตาสุตะกังข้าฉันังปุชโตอาศิวามีอังคุลมาลังกังข้าธันโมปณิวันจัตอาตาณียาสุตะกังอักเสชนังอาศิเสสะปริยาสังติตาชินานะสังกยุตาสปาติกาบาลังกตาว่าตอปิติสังฆตาภาหุปันเทรวัตวา เกษตรนิยังเงินตุชนะเทศเสสศัสโตเมสกิจเจนะสทาสมนุญปัจเเนชิระปัญชลมหิวิหารตะมหิตะเลมสทาปัญตุมังสะเพสเตมหาปุรุปุสภาอิเจวะมุตุสุโขลาสุโคชินานุภาเวนะชินูปัตถวธรรมานุภาเวนะชิตังสังโฆสถาานุภาเวนะชิตุนตะลายโยสถานวานุบาลิโตจลามิปัญชนะนิเลติ บทสวดที่14บทสวดพระหูมหาการพระหูสหมิตรยะสาวุทันตังคีมีขลังอุทกิณอรุสเนี่ยมาหลังท่านาที่ธรรมายสิตรวมุนโทตัดเตสาันตุเตเชมขลานี้มาติเลกแกพระชูชีสัพพะพันติคอนลำปนาลามะขทะยะขังขันติสุทันตะวิธินาสิตรวมุนิโทตัดเตสาันตุเตเชมขลานีนาลลกินิงชาวลังอติมาผูต่งชาววกิจามเสนิวาสลันดนตังเมตัมผุเสกวิธินาสิตรวมุนิโทตัดเจสาันตุเตเชมขลานี ดุขิตาขัดมหิทัลสรตุตังทาวันติโยชลังางเงนวันตังอิศิพิสังขการเจ้าโนชินาวุนิโทตันเตยสักพิเนตุเตยช่คันภี้กัตตาวนาคธรรมตรังอิปวินิยาอิจายะทุกวัจนางกายามเชสันเตน่าโซมิทินาจตัวมุนิโทตันเตสาวเนตุเตยเช่นพคันี้ สัจจวิหยามติสัจจวัฏเกตุงมตอนรวมม ang อติพุตังปัญญาทิ่ไโตวมีโทตันเตชะสาวพนตุเชมานันโทบาลนชผู้ชังวิพุติมหิถิงปุเตถะเตลาคนะะมมยันโตอินสูประเทศวิทนาตวมีโทตอนเตชะสาวพุทเชมาลานีทูข่ายี่บุชคนะสุขทันตังมังไม่สุติพิการนงยานันคาเทนะทิวะจตวมีโทตอนเตชะสาวพุทเจชมาลานิเอตาปิ ผุชัมังคลาค่ะทะกคาถาโยวจโนทีนาทีเนสระเตมตันทีฮิตวานาเวชังวิธานิเวจูวิธานิโบสังทุกขังอสิกะมันัลสปันโนมหากรุณากริกรณฑุกยิตายะสปันิปนังปุตะเลวะปัลลมิสภาปันโปกันตมุตตมังเอเตนะสตุเชนะหุตุเตเชมังคลัง เชื่อตัวผู้ทีมุเลสักัยานัง่วันนเอวังตัยังโหหิอย่างสุเขยามมาเคลียอาปาตาเปิดเชลังเกสิเสริปโกเลอภิเสกเกศพระพุทธนังอคปโตบรมคติสุนักคันตังตุมมาขลังสุภะปตองสุภุริตังสุนักคโนสุมุหิตโตจ่าสุยิทังพมจเลสุปทักินังกายะกัมมังวจักกัมมังทักากินังปะธากินังมโนกัมมังปะธากินีเตปะธากินาปะธากินานิเกตะวันนัลพันตะเตปะธากินี วันตุสัพพมังคลังลักขันสุตุค่ะนล้ขันตุสัพพะเทวตาสัพพะทุกท่านุภาเวนะสัทธาสุธิพจนตูเตกวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะสัทธาสุธิพจนตุเตกวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาสุธิพจนตุเตนักศึกษาเนาะคุ้มหามหา บทที่ห้าสิบห้าปฏินานคาถายาเทวตาวิหาเสวาสินีผู้เปรคเลโคทิคะเลตหิงตะหิงตาธรรมธาตินะพราะตุบุชิตาสดทิงกโลติตะวิหามันทะเลเฮลาจมัชชาตอนนกาตจิิโคสารานิยาธรรมาตติอุเบศกา ข้ามาจากเทศานิข้ามาจากอิสระสำนักพุทธสุขีธาตนตุเตเชียพิชัยเลพีอนั้นสมวะสังเสชาตาะภูปปาติกานิยานิการธรรมวังปจิตเตสัมเหทุกษะกรุณตุสังขยังธาตุจีหลังสัตังธรรมุธรรมธาตุมุตรคลาสังโฆขุตุสมโฆจะทายะใจใจจะ รำเหยละกันตูสัทธมังสัมเพปิธรรมจาริโนผู้ทิ้งกับปพนุเมยมาทรรมเมารียวปวิทิเตปสันนาโหตุสะเพปิปนิโนจัสสนีธรรมะทารังเปริฉันโตกาลเทวปวัติสตุผู้ที่บปรวสตานังสมิทังอเวตุเมธันมาตาติปิราชอัตตราชังนิจังละกันติปุตตะกังเอวังธรรมเมาณัจละธรรมเมาณราชโนประชังละกันตุสะปะทา บท Harriet, ที่สิบหเทวตาอุช <owej bliss ful> ิน <husbands, S 2> ุคถาทุกปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาสุกปตาจนิโสภาโหตุสเพปานิโนเอตากาตาจะอมหิอิสพันตังสุนทมปททางสภพเทวานุโมทันตุสัมหัมเปรติทิยาทานังท่านตุสัทธยาสีลังท่านตุสัพพะทาพนาพิตาตาโหตุขันตุเทวตาคาตา วันที่17สุมงคลคาถาโหตุสัมพังสุมังฆะลังลหันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสดิโหตุเนีตังโหตุสัมพังสุมังฆะลังลหันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสดิโหตุเนีตังโหตุสัมพังสุมังฆะลังลหันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสดิโหตุเนี่ยตะลังตะเพพุทธาประปตาปัญจเกจจังพลังอรหันตานัตตะเตชนะละขันพิเสษสัพโสตะเพพุทธาประปตาปัญจเกจจังพลังอรหันตานัตตะเตชนะละขันพะเศษสัพโซตะเพพ พระพุทธาภระปะตาปัจเกจจังพลังอรหันตานัตตะเจชนะรักภพิสปสุพระพทาภระประตาปัจเกจังพลังอรหันตานัตตะเจชนะมีสภพิสปสุพระพุทาภระปะตาปัญจเกจจังพลังอรหันตานัตตะเจชนะมีพิสปสัพระุทาภระปะตาปัญจเกจังพลังอรหันตานัตตะเจชนะมีพิสปสัพระพุทาภระปะตาปัญจเกจังพลังอรหันตานัตตะเจชนะรักภพิสปส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอันนี้สรงแห่งการบูชาพระลตายด้วยสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริษตและพระรคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกไปทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางกรรมทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุนธนาในการสวดสาธยายบทตรแลธรรมเหล่านี้เมื่ออนุธนาและโปรดออมนวยอควันให้แก่ข้าพเจ้าแล้วปฏิปุตตาย,ย่อสถีเรียนย่อสถีเรียน,ยยนยไว้คู่หกปตลอดจนนัดดูบางคนบัปงปนพิสามสิงสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริษตรงสม บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอพลบุญนี้จงส่งถึงนี้เพ่มีจิตสันลมสมบูรณ์เจริญจิตภาวนาทุกท่านปลอดจากไล่ไปทั้งปวงพ้นจากความทุกตาทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมันทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยท่านศักดิ์สมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสลาจในการมีปัตตนากรรมฐานเกิดมัญนญาณและเจริญด้วยใจทุกปีชอนใช้ช่างศึกอาย